จับไก่ในความเร็ว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรียนภาษาญี่ปุ่นกับ World Congress กันอีกครั้งนะคะ
แต่วันนี้บริษัทหยุดใช้แล้ว
สำหรับตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่การเรียนภาษาญี่ปุ่นสำหรับการสอบวัดระดับ2ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปกันที่ไวยากรณ์ตัวที่ 28 แล้วค่ะ นั่นก็คือไวยากรณ์นานินานิ たびに นะคะสำหรับไวยากรณ์นานินานิ たびに นี้ก็จะมีความหมายว่า ทุกครั้งที่จุดๆๆมักจะจุดๆๆนะคะ หมายความว่า ทุกครั้งที่นะคะทุกครั้งที่กระทำกริยาด้านหน้า たびに นะคะก็จะเกิดเหตุการณ์ด้านหลังค่ะ วิธีการเชื่อมคำสำหรับไวยากรณ์ตัวนี้ก็คือ ด้านหน้า たび นะคะเราจะวางกริยารูปพจนานุกรม หรือว่าคำนามแล้วก็เติมโนะลงไปค่ะ ก็เหมือนกับว่าตัวนี้สมมติว่าตัวนี้เป็นนามตัวหนึ่งใช่ไหมคะ ข้างหน้าก็ขยายด้วยถ้าใช้นามขยายก็ต้องเติมด้วยโนะนะคะ ถ้าเป็นกริยาก็ต้องใช้ dict form ในการขยาย แต่ว่าที่ต้องจำก็คือตัวกริยาเนี่ยใช้ได้แค่เฉพาะ dict form นะคะ แล้วก็เราจะไม่ใช้ตัว たび กับ adjective อิ adjective นะนะคะ จะใช้เฉพาะกริยาในรูป dict form กับคำนามบวกโนะเติม たび เท่านั้นค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างนะคะว่า ใช้ยังไงนะคะ たび นี้นะคะ เราไปดู ข้อ 1 กันค่ะ2年前死んでしまった父の写真を見るたび母が泣きます。2年前死んでしまった父の写真を見るたび母が泣きます。ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าทุกครั้ง ที่ดูรูปของพ่อที่เสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว แม่ก็จะร้องไห้นะคะ โอ้เป็นอะไรที่ซาบซึ้งมากเลยทีเดียวสงสัยจะรักกันมาก ทุกครั้งที่กระทำกริยาหน้า たび ก็คือดูรูปของพ่อที่เสียไปเมื่อ2 ปีก่อน ก็จะเกิดเหตุการณ์ด้านหลังก็คือแม่จึงจะร้องไห้ค่ะ ทีนี้ไปดูประโยคตัวอย่างประโยคที่2กันต่อค่ะ私たちは竹山先生のお宅を訪問するたびに先生はケーキを作ってくれます。私たちは竹山先生のお宅を訪問するたびに先生はケーキを作ってくれます。ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า ทุกครั้งที่พวกเราเนี่ยไปเยี่ยมบ้านของอาจารย์ทาเคยามะ เนี่ยคะอาจารย์เนี่ยก็จะ ทำเค้กให้เสมอเลย ก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่กระทำ verb ด้านหน้าก็คือพวกเราไปเยี่ยมบ้านอาจารย์ทาเคยามะก็จะเกิดเหตุการณ์ด้านหลังก็คืออาจารย์ก็จะทำเค้กให้ทานค่ะ วิธีการใช้ たびに ก็ มีที่ต้องจดจำเพียงเฉพาะเรื่องของการเชื่อมคำเท่านั้นค่ะในเรื่องของความหมายก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ